คุณน่ะ
มันเย็นข้างแถว
มาเด้อพี่น้องได้กินเมียง
เป็นนานกับอาอยู่
อ่ะเออไหนไหม
เด้อสบายพี่น้องแน่เอิ้น
สบายดีพี่น้อง
กินเมียงค่ะเด้อบ่
กินเมียงเด้อ
เหลียงขาก็แปลกๆ
แซ่บๆไป
อ่า กับหมักถั่วแห่เนาะ
อืมมันก็ให้แน่ห่วย
เขาแน่แต่กินกับ
เขาแน่
กินข้าวกินข้าวกับเมียงเด้อพี่น้องเอ้ย
มันพอเบิดก่อนสิอืม
ป้ากับ
ที่มากินข้าว
อันนี้กับแม่น้องเม่เนาะอันนี้กับแม่เฮา
กับเมียง
อืมบ่มีเพชรเขาเป็นเลยเนาะ
พากันกินเมียงเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่ใหญ่ทวดบ่กินบ่
บ่อยาก
บ่อยากบ่ได้เพชรได้แม่
ยาต้องกินบ่
โอ้อุ่นแม่นได้เราอ่ะ
กินข้าวกับเมียง
เมียงค่ะเด้อ
แม่เฮา แม่เฮา
เมียงข่าเด้อพี่น้องเอ้ยมักเขือแห้ก็เก็บมาจากต้นสดๆเลย
อุ่นเมียนนะ ใช่ไหม ในตู้แล้วกูเอาไว้ไปเลยเห็ดเอเลยไว้เหมือนกินหัวมันนะ
เพิ่นชนะ
เพิ่นเอาใส่หน้า
กูละว่าเฮ็ดแล้วค่อยแบ่งให้เอื้อย
บ่แล้วว่าสิมาขึ้นมือไหม
มันก็แห้งนะมาแต่ปุ่นบอนี่นะบ่มาแต่ปุ่น
อ่าฮะ
มันก็แห้ง
บ่เด้บักหลามา
บ่ น้ำตาชีแต่มันหยอกไหม
เออมันก็ไม่บอก
อืมจักไม่จักเต่าแล้ว
ตอนนี้แม่ไปไป
สบายดีพี่น้อง
สบายเด้
บ่อยากเอาเสือกันหนาวข่อยยอม
กินกับเหมียงเด้อพี่น้องพนันละซะเรากินกับเขาว
เสือกันหนาวมันคือเปื้อน
บ่ได้ขางัวใช่ปะ
ฮะ
ที่ไปตั้งขางัวใช่
ไปหยอกนะ หยอกมาแบบนี้
มักข้าวแห่พี่น้องเอ้ย
ขางัวเป็นไงล่ะ
เจ้ามันจะกินอยู่บ่
ขัวงา
ขัวงา
อืม
อืม
ขัวงา
อยากกินบ่
อืม
ข่อยบ่ได้กินได้แม่บางน้อยเราอ่ะ
แม่กินบ่แม่ มักแปะพี่น้องเอ้ย
คนบ่ คนบ่ขางัวใส่เราอ่ะ
เอาไปเนียนแซ่บ
อืมบ่กินไหน
เสือลวงนะเสืออันนั้นนะ
มันบอกทิ้ง
เสือนั้น
เดือนไหนมันก็บ่กินมันเป็นไผผาย
เออเพราะมันเปื้อนใช่นะ
ไผผายเฮากินเองนี่เฮาตำเองนี่
กินยางก็หลายอย่างค่ะบ่อยาก
ไปแต่เช้านะก็บ่อยากเลย
โอ้ยจานคนเต็มโต๊ะนั่นน่ะ
ที่จะให้โซ่ด้วย
อืม
อืม
บ้านก็เจ้ามีแต่คน
บไดยุบได้ขีดไม่ถูก
ลุกขึ้นมาแล้วก็
บ่
ลุกขึ้นมาแล้วก็เว้า
ให้โซ่ไหน
แล้วอันนี้บ่ได้สอนเลย
ควันแล้ว
โยที่ไม่ถูก
อืม
ลุกขึ้นมาแล้วก็เว้าควันแล้ว
ป้าบ่ได้ไปบ่
บ่แล้ว
ที่ไม่ถูกที่บ่เป็นแล้วนี่นะ
บ้านเฮาก็มีแต่สองคนแหล้ว
อืม
กินดอกไผ่ก่อน
ก็จะมาหอด
ลูกบาแดงบ้านม่วง
เสือเบาเออ
อืม
บ้านนั้นน่ะก็บ้านบ้านคนรวยก็เจ้าได้บ้าน
อืม
แม่แม่ปักเป็ดมาซื้อเป็ดซื้อไก่เนี่ย
บ้านคนรวย
บ่
อืม
อืม
รวยบ่รวยก็เนาะวันเนาะเฮาไปวางพระซักตายนี่นะเนาะ
อืม
พระเจ้าแม่นก็สิชนฮะ
เพิ่นบอกก็เจ้านะผู้เฒ่ายังปากแดงหน้าแดง
อืม
อ้าวเขาเจ้าแต่งจะทันสมัยเหรอเนาะว่า
หุ่นๆก็เจ้าแต่ง
มันเด้อ
มาสิขึ้น
มีแต่ข้าวละเช้าอยู่แล้วบ่เห็นแต่งละเช้าแต่เก่าคือแต่งเดี๋ยวคือบ่เห็นแต่ง
โอ้ยเขาทานมันก็สิซ่าแป้งปัด
กันก็ อืม
มาเด้อบุญเฒ่า
แก้ เพราะคนว่าอีนี่มาเสียเสียงฮะ
เดี๋ยว น้อยๆก็บ่เอิ้นอีก
อืมมันเด้อกินเหมียงแซ่บเลย
มาเด้อลุงกินเมียงเด้อ
เลย
อืม
ข้าวนี่คือจะมาน้ำบอดเนาะ
อืมเขา
มาส่งแล้ว
อืม
บักโม่กับพี่อ้ายไปส่ง
เออ
ผ่านชุพมกับผ่านเท้า
แต่ผมมา
มีแต่หูมีแต่ผู้ได้แต่หูเทิง
มีแต่หูนักบ่
แต่หูนัก
มีแต่คนพละหู
ถ้าบ่เอิ้นแห้ง
แม่บ่าวก็หูหนวกบ่
อืม อืมหูนักว่ะ
แหน่ข่อยว่าเอาคอยเพิ่นสิว่าข่อยบ่เว้านำ
อ่า
เนาะเพิ่นว่า
ซะเนาะซะ
อืม
ขึ้นไปเมื่อเราบอกบ่เข้าเมื่อเราไปขึ้นไปยามเมื่อยก่อนเพิ่นว่า
อืม
อืมหูนักเลยบัดนี้นะ
เออ
โอ้ย
นักแล้วเนี่ยว่ะ
ไปกับพ่อใหญ่กับน้องเคย
อืม
มันใครแล้วเราบวชพร้อมกันเราบ่ได้ใบสุทธิ
น้องชาย
ๆพอได้พอแล้วจึงว่าเป๊ะๆอยู่เมื่อเช้านี้
ไว้
บ่
แล้วบอกเสียงดัง แล้วบ่ได้ยินนี่เอง
อ้ายกับน้องชายมันจะหูหูนักนะพอสององค์น่ะ
อืม อืม
ฉันมาเอาอัน
ส้มบ่นี่
อีพออันเอาแว่น
ร้าน
ลอง
ใต้
บ่ว่า
ลองมึงในหน่วยหนึ่ง
เพิ่นบ่
เอ้า
อันหนึ่ง
พอ
บ่หน่วยแล้ว
มันให้แม่
งาเจ้าไม่ใช้หมกทันจะมาหน่อยแท้
ซื้อเปล่า
ยัง
เอาโลดได้กระปุกแหละ
อันนี้นะ
อืม
มันหวานอยู่บ่ลุง
คือมาน้อยแท้
อันนะอัน
หึ
อืม
เบิ่ง <laughs> เบิ่งลุงสังเกตลุงเพียว
อ้ามันสมบ่
โอ้ย
ครับ
ว่าจะเขื่อนก็บอกว่ากระทาน
เรามาทางพ่อได้น่ะนะ
โอ้ยบ่แม่นนาตะคำโกะบ่
นายตะโก อืม
หน้าผู้
อืม
ใครเขาไปปลูกไว้
เออ
ห่วย
ตาคอยเอง
จักแล้ว
เปรี้ยวอันนี้พี่น้อง
อืม
อื้อมากระทันนี่ยังคือเปรี้ยว
อืม
ขอยกินเบิดบักหลายๆหน่วยเลยเด้อ
อันนั้นว่าเฮ้ย
กินเถอะนะ
เห็นเขาตาไงกินมาบ่เพื่อนเห็นเพื่อนบุญวันคือเราบ่สม
มันบริยอน
ฉีกอันนั้นนะ
มาหากินคำหนึ่งอะบ้า
สีก
มันสม
กินกับปลาแดกบ่สมบ่ได้แล้วเนี่ย
เขาหลบกิน
เปรี้ยวหวาน
เพิ่นยัง
ท่านผู้มักกับผสม
เปรี้ยวหวาน
อืม
เพิ่นยังไปเอาน้ำตาล
ถ้าปะตั้งกินแล้วเขาจะ
อืม ถ้าน้ำตาลนี่สิผสมแล้ว
จะกินได้
ไม่อยู่ยังเขาก็หาน้ำตาล
เสียบลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมาหามาทัดมากบ่ได้ได้แต่
หนาวยังหนาวอยู่ มันนี้ค่อยแน่แต่บ่หนาวบ่ได้เนาะ
ได้แต่มอกใหญ่แท้
ฮะ
เอามือหลุดพี่น้องเอ้ย
มือหลุดแล้ว
มันยังแซ่บ
ยัดมาเด้อใส่ตอนเดียวเนาะ
น้ำตาล
ถูกไอ้โตหนุ่มบ่อัน
บ่นะ เอาในเฮือนเจ้า
เอาถูก เอาในเฮือนกูและอัน
ปากกระแตกหน้ากระแตก
ชูอัน
เจ้าสิจ้ำสิลุง
บ่
น้ำตาลได้
กินแล้ว
เอา
ไก่กินแล้ว
ขวดจะเสือเลยสิ
สมแห้ง
เดี๋ยว
อืม
มันจะสอบ
จังไม่ไม่ใช่จังมัน
เผ็ด
เจ็ดเขา
ได้
มาเด้อเสีย
บัดนี้ บัดนี้นะก็สิใหม่เบิดอยู่บัดนี้
กินตำเมียง
ตำเมียง
เราบวชบ่เฮิงเราได้ใบสุทธิได้อันข้าวนี่
บ้านเขาเจ้าได้
อืมเราไล่เลยเด้
ข่อยยังบ่เห็นเสาเจ้า
อ้าวเขาเจ้าก็เล่นให้แล้ว
อืมผมมายังพอได้ใบสุทธินะ
อืมก็บ่เล่นเอา
อืม
ม่วนบ่ง่าย
อ้ายสิบวชนี่ก็แล่นบ่
หึ
มึงว่าบ่พาแล่นยันอยู่บ่ได้บ่เจ้าล่ะ
ไป โอ้ยาก
เนื้อพอเมียงค่ะ
มาฟังยาคู่เว่าบวชกูมือบ่คือตะกี้เราอ่ะ
อืม
เขาให้บวชบวชแก้บ้าก็ให้แลนหด
แหนบที่นะ
สี่ตาพูด
บอกอืม
จักมือเจ้าสิบวช
บ่
ไปซื้อใส่ปะนี่
นี่ไป
ร้านค้าเขานะ
แหนบอย่างเดียวนี่นะ
แหนบตกก็บอก
บวชนะ ซุ่มกันนั่นแล้วจะคุยม่วงบ่ได้นี่
เออ
เป็นหยัง
บวชกันนะก็บวชแก่บ้านก็ให้มีการการสอบการเส้นของแม่
มีว่าเช่นพอบ้านแล้วก็อันนั้นก็ขึ้นไป
แม่นแหละ
ไปหายาพอเกี้ยง
เรือแบบ
หาอยู่เกี้ยงแล้วก็ไปหายาพอทองน้ำไปหายาฐานทองน้ำอยู่ขึ้นตะพะ
แซ่บเลยพี่น้อง อ่ะอย่าเดี๋ยวติป้า
สบายดีไหม
มากินแล้ว
แล้วก็ขึ้นไปเช่นในโฮมเมือง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องอ่ะจ้าเลย
อยู่แก้บาก็ได้
มากินแล้ว
ยินแต่เรือว่าอยู่นอยฟัง
อืม
เส้นเนี้ยก็ใช่เพื่อเขาจะอนุมัติมาก
ยากได้บวชอืมเขาเพื่อที่อนุมัติมาจังได้บวชโอ้ยากแล้วก็บ่บวชร่วมซำแล้วว่ายากหลายก็ได้
นะยังไร
เห็นแล้วแซ่บ
กิน
อืมเออบ่แม่นว่าสิฮ้อนได้ฮวนบวชว่าซั่น
กินกับอันนี้บ่แซ่บ
อืม
มาจะมากินนาทีบัดนี้
เส้นพูดเส้นที่
มันหลายมันเขตนี่เขตอันเนี่ยพอบ้านหยังแหละ
ไว้มา
ตายบัดบ่มีชื่อ บวช
ปันอุ่นของ
ก็บ่ยาก
นี้
บ่ทั้ง
คะแนน
ทั้งลมเย็นบวช
ก็บ่แม่นว่าสิอัน
สายลมเย็น
ให้อันพ่อบ้านยั่งยืนแล้วไปเขาก็เซ็นให้แต่เนี่ยโฮ
เออว่ายังยืนก็เช่น
พ่อบ้านยั่งยืนเส้นตาพ่อบ้านไปแล้วเนี่ยโฮมบ้านยังไปแล้วมันเป็นหยังมันสิบ่เซ็นเงิน
อยู่หุ่มบ้านแล้วก็เมืองแล้วก็
ห้องการในโฮมก็ได้ แล้วก็ห้องการภายในก็ได้
สี่ตาผู้ใดถอนอันเนี้ย
เพิ่นย่างไปเมืองมาเลยทำไมความรู้อยู่เนาะ
อืม
มาอยู่แล้วบอกคือตะกี้
เมืองสองคอนได้ลุงอันนั้นน่ะ
อืม
ใช้คือกันนะ
เมืองไหนคือกันกูมือนี่
เอาแลนบ่ตะกี้ก็คือกันแลนคือกันนั่นแหละ
บ่ตะกี้บวชแก้บ้าก็บ่ได้แล่นบวชแล้วก็เลยอยากซิกก็ซิก
แม่น
อืม
แต่เฮาไปบวชตามเมืองบักอุ้มก็ยังบ่ได้ยากขนาดมีแต่เอาหนังสือพ่อบ้านไปนั่นเนาะ
อืมอืม อยู่บ่บ้าน
กับพ่อหลัง
กูมื้อนี่คันเมืองมาผู้เฮือยะทานใหญ่บ่หำผู้แล้วบ่ได้บวช
อ๋อ
เพิ่นมาร่วมกันใหม่นะวางเนี่ยพวกเกี้ยงเพิ่นมาตั้งนี่
อืมตะกี้ว่าสิไปบวชน้ำยาฐานช่องดำหั่นแหละ
ผู้ หัวหน้าก็
นั่น
เนี่ยทานทองน้ำอยู่ขึ้นตะพะเด้หัวหน้า
นะตัวมาน้อยฉันที่ยา
ผู้รองก็ยะพอหอม กรรมการก็ยะพอเกี้ยง
เออ
เพิ่นตั้งใหม่
อืม
ยะพออำเภอบ่มีขึ้นอยู่เมืองแล้ว อยู่ในขณะเมืองของอำเภอนี่
เป็นไอายเฮาบ่ซิกับเพิ่นแล้วสิได้เป็นคณะเนาะ
อืม
เพิ่นมีความรู้ค่ะ
อืม
นะเขาเจ้าอยากได้อยู่
เมื่อกี้ระเบิดหูเน่ากันนะแม่
บอก
ได้ก็ได้ เรายังมีกรรมอยู่แต่ว่าลูกเราให้ซิกเห็นได้ได
ไผ
เราลูกเพชรเราหันแหล้ว
เออ เออเออ
ลูกมาอ่อนมาวอนให้เราซิก
ไอ้
พาไปให้สิ
เราค่อย
แต่
แล้วบ่เห็นสม
บอกแล้วว่าอีกลูกนะสิ
บอก
อ่ะให้สิมันยังไปให้ไปเลี้ยงลูกบ่
โอ้ยตอนนั้นบ่มีเผาภูเขาเฮือนหายจะแม่นเขา
ไปเลี้ยงหลานบ่
ผมเลี้ยงลูกให้
ก็ได้ อืมตำลายเฮ็ดได้ได้แหละ
เรามาเสียมเหล่าบัดเราสิคือบ่เห็นกินเหล้าพอปานใด
กิน
บ่กินก็บ่ได้มันไปบ่บ่เวเนี่ยนี่
กินก็กิน
เมื่อวานเรากินเหล้าอยู่
กินธรรมดากินก็ได้คันเราเลี้ยงไก่เราก็บ่ได้กินอยู่ในเตียง อันนี้ก็ว่าแล้วมีมีหมู่มันมีอันนั้นเรามีผู้เว้ามันมีผู้จานะมากินคู่มื้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปละฮะ
คือยามผู้หอมยามผู้ด้วงกินคู่มื้อเขาไป
เออ
เขาไปกินกินเที่ยง
เงินบ่เต็มถุงน่ะ อิสระ
อืมอืม
ไปอะ
มาไป
เออ
บ้านมาเฮ็ดกินเนี่ยเอาอย่างพอหอมมานี่คนบ่ได้ว่าอะไรคอยตีกับพอหอมแต่เขาว่าสื่อนี่แหละ
เออเออ เนี่ยนะ เดี๋ยวผมเรากินหลายเราบ่เที่ยงบาดนี่แบบนี้เพิ่นว่า
อืมแล้วผลคนเถียง
อืม คนมันบ่คือกันเด้พอเอียกับเรากินมันก็กันบ่ไร
อืมไก่ตีกันละพี่น้องที่ได้มายามสาว
พอเอียนี่ก็กับผู้ถึงนี่ตีแต่บ่เมาแล้วก็ไล่ตีคนโลดแล้ว
เออ
เห็นบ่ปีนี่ก็มาพันเสาที่เสาเฮือนเสาหยังคนอื่นก็ถึก
อืมกินดองสะดวกเนี่ยบอก
อืม
สวยฮะก็จนหมุนเบิด
แต่ว่าเราฮู้จักเราบ่กินเนี่ยนี่พอเอียเราบ่กินเหล้านะ
บ้านอัน บ้านเฮาคันไก่ตีเลย
คันเราเมาเราก็เป็นคือเก่าเราแหละ
ที่ว่าพี่น้องสิมายามเลย
ไก่ปลาเม
ไปโอ้ยหน่อยก็ไปเมืองไก่แหละ
ไก่ปลาเมไปเตะกันอยู่เฮือนข่อยคันบ่มาเฮือนข่อยก็เฮือนเจ้า
อืมแต่พี่น้องมาเลยเด้นี่
เตะเตะกับไก่ไผเตะกับไก่มึงบ่แม่นบ่
อืม
ก็แล้วพี่น้องมาเลยเนาะ
ยาพอลุงได้มา
ไปบอกกระทำซื้อนะบ่
มาเลยเด้
โป้มากจักละมัน
เสียงเบาโค
อีเทเบิ้งเบิ้งเบิ้งมึงจะนอนตากแดดมึงลูกมึงสิตายเลย
โอ้ ยจะแม่นซ่า
ถ้ากันดูหาดูคุยตัวเอง
คันอยู่ฝั่งไทยเนี่ยเขาได้แล้วอยู่ฝั่งไทยเนี่ยอันข่าวเขาได้พบจังซี่นะอันนี้เขาสืบแต่แถวบ้านเฮาแหละว่าเขาสินำเขาก็บ่นำบ่มีเงินมีคำให้เขานำ
น่ะ
บ่หมอไปนี่ก็
ปลาแดกสดมาจับนึกว่า
เฮากาในใจเฮานี่
คุยใหม่
มีสามบ่อนเนี่ยบ่อนหมอสิไปนี่ก็หนึ่งก็บ้านไผ่หาน้อง
อืม อันนี้
แล้วประเด็กสดอีก
มัน
เดี๋ยวมาแดกชดอีกเลยเดี๋ยวนะ
ไปไปตักมาให้
สองก็บัวคำหาเอื้อยมันสามก็
โอ้ยแห้งนอนผู้เดียวซ้ำมื้อแรงผัวบ่มาบัดไข้ข้าวแตกออกไผที่เสร็จเอาบัดนี้
นางมึงนั่งไพ่อยู่วะ
ดังอะไรดูเคยจะ
ปิ้ ปิ้งแล้วแล้ว
ดังมันปิ้งแล้ววะ
ปิ้งแล้ว ปิ้งแล้ว
ฮะ
ปิ้งแล้วมันละมันละปิ้งแล้ว
บุญบ้านเฮาจะก่อนยามพวกเกี้ยมาสิถามเราลองเบิ่ง
ปิ้งหยัง
เออปิ้งอะไรแล้วพี่
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาปิ้งปลาคือเจ้าปิ้งเนี่ย
ปิ้งแล้วบ่เจ้านะปิ้งไว้ไพ่นะ
ปิ้งไว้กิน
กินตัวเองเลยเนาะ
แล้วเราปิ้งให้เขาเลย
เลี้ยวจากเขาเลิกกินกันเนี่ยคนเดือนเดียวเลยอยากกิน
หาที่เขาก่อนบ้าน
มากินนี่นะแม่
ฮะ
สิไหวก็ได้
อืม
ค่อยโลด
เอาอีกเหรอ
อืม
กินหน่วยเดียวก็บ่อยากหมด
โอ้ย ห้องบก้อยแก้วอันนั้น
ฮะกินช่องหน่วย
กิน
ยังบ่ได้บวชซำบ่ลุง
เมียงแล้วค่อยมากินน้ำพี่น้อง
อยู่บ่ทันได้ว่าถามมึงยังพอเกี้ยงซะก่อน
ถามสะกอนเนาะลุง
เออ
อืมเฮาสิพาไปใช้บุญบ้านเฮาแล้วถามเรามาบุญบ้านเฮาถามมึง
อืม
เออ
ใครอยากบวช
ก็บวชกับตัวเองแล้วว่าอยากบวชเบิ่งจักทิศมื้อเช้ามื้อคันคันว่ามันยากกะหลายก็บ่บวช
บุญวัด บุญวัดเฮาได้บวชบ่
เนาะ
อืม
บวนยังลุง
บวชแก่บ้า
บวชแก้บากับแม่น
บวชแก้บะบ่
บริษัทปีกได้ข่าว
ตะกี้นั่น
โดยค่ะ
ก็สิอยากบวชนี่แม่เพิ่นก็บ่อยากให้บวช
โอ้ย
ขอบใจเด้อ
ปานใดดอก
อืม
มื้อสิเอาแม่เพิ่นน่ะเตรียมไปอยู่นำอำใบพอทวงไปนำ
อืม
ไปนำว่าแม่ดกให้ไปหาเตียงไปแล้วแม่ดกว่าบวชให้แม่ซะลูกเอ้ยบ่หลายกับพรรษาหนึ่งอยากได้มาอยากได้สิกมาอยากได้ไผกับแม่สิแต่งให้
แม่ลูกชายร้านชายเจ้าอื้ออื้ออื้ออยู่เลย
เออรับบวชแล้วเฮ้ย
อืม
เราก็ไปซื้อผ้าคลุมให้พ่อชงไปซื้ออยู่บ้านกิ่งสิบวชอยู่กี่หูดบุญกี่หูดสิบวชเป็นพระนี่แหละ
มาเลยมะ
อืม
มื้อนี้เราเฮ็ดหวานให้กินมื้อนี้มื้ออื่นเนี่ยลงไปบวชลงไปแช่หัว
เบิดแล้วพี่น้อง วันนี้นี่ละสาวเฮาสิมาคุยประเดกอีกวันนี้บางแปะพี่น้องเอ
เขาไปนอนบ่เฮียงเขาว่า โอ้ห้องมัน
้ยเรายังถามหาประเดกโอ้ประเดกคุยคือสิคักแล้ววะ
ตัวหานคุกบ่เซาทวนหานนั่นแหละว่าไปหาเขาไปดินเนี่ยว่ะไปไปว่ะไปก็มาส่งหมอเฮียงในทวนนี่แหละ
ลูกชาย
หมอกาก็ดินน้ำในทอนนี่แหละ
พระเอก พระเอกในซ่องกันนอนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เจ๊ก็รออยู่นำบ้านนะเลาะไปเลาะมาไปเห็นแม่เพิ่นตำข้าว
อะตุยนุยอะตึงตึงเอ้พุ่น
ไปหยังเราอะว่ามาสั่งนี่แหล้วว่าสิบวชว่ะ
มึนตาเหมาเหมาตื่นเลยติเฮ้ยอะคือตื่นไว้แท้หากะนอน
มันเป็นหยังสิบวช บวชแล้วจะได้เจ้าเจ้าบ่เอาไผบ่เอาแล้วว่ะ
อะคือตื่นไว้แท้อันนั้นน่ะยุงกัดหน้าผากเพิ่นเนาะก็เลยป้ายปูนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาว่าก็เอาปฏิคือนอนว่ะ
ขาวๆนะยุงกัดหน้าผากเพิ่น
คือนอนมือนั่นตื่นไปเช้ามาไม่ต้องมันด่าว่าซั่นลูกตับตับว่าให้กูซื้อผัก
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะอันนี้มีแต่อันนี้ก็ลูกเนาะอันนี้แม่ใหญ่ทวดแม่ใหญ่โยดเนาะ
เฮาเฮาจื้ออยู่ได้ห้องมาเฮือนกู
เออมาตัวมาต้ม
แม่เจ้านี่ซะก่อน
เออ
มันมืดเนาะพี่น้อง
ลาวดา
เจ๊
มันไปทางใดลาวอ่ะ
เจ๊เกิดไปเกิดมาเลย
จับ
บาปตัวนี้บ่
บรรยากาศก็เย็นดีพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ
ถ้าเป็นบวชเลย เถิงเถิง้
ยเจอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีเนาะ
เราก็บวชเด้อแม่เด้อ